สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้ทุกคนครับผม พามาหาแมงคามคือเก่าแล้วพี่น้อง ยัง เข้ามาเบิ่งต้นข้างในครับ มันจะมีโตบ่ครับผม กับผมคือเก่าแล้วครับช่องคนพันหมาน หาอยู่หากินหาแมงคามคือเก่าแล้วครับ พามา หาเลาะเบิ่งแมงคามครับผม ขี่รถมาไกลเติบอยู่ครับมื้อนี้ มาไกลเติบอยู่ครับพาเลาะไปเรื่อยๆครับผม มันหน่อยมันหลายครับ มาหลุดมาเบิ่งน้ำกันรถพี่น้องเอ้ย นี่ครับหอดต้นแมงคามแล้วหอดต้นข้ามนะครับผม โอ้มันย้อนแสงนะพี่น้องเด้อ มันย้อนแสงพี่น้องอาจจะบ่เห็นนะครับ แต่ผมยังเดียวบ่เห็นเลยครับ มันมืดครับพี่น้อง บรรยากาศมัน ครึ้มโพดพี่น้องเอ้ย ฝนตกลิ้นครับโอ้มีอยู่ครับคุณ โอ้ยพี่น้องเห็นบ่ ครับ มันอยาก มีอยู่ครับนี่ นี่ครับผม นี่เบิ่งเบิ่ง ดูปลายไม้นี่ครับ ซูมให้เบิ่ง เห็นบ่เนาะ นี่ครับพี่น้อง โอ้มันย้อนแสงเลยครับเด้อ กันบ่เห็นก็ ขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆครับผม รุ่นมาเบิ่งน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ บ่ตกครับบ่ตก นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ โอ้พี่น้อง นี่ครับ นี่ครับมีแต่โตผู้มันย้อนเสียงนะเด้อครับเด้อ ครับ ตกอีกแล้วครับตกอีกแล้ว โค้งครับโค้ง ครับผม นี่วะเนาะ ครับผม คู่หนึ่งครับอยู่ต่ำๆนี่ครับ นี่นะครับอันมันบ่ย้อนแสงกับสีได้ท้ายให้พี่น้องเบิ้งอยู่นะครับ นี่ นะครับเป็นคู่เป็นคู่อยู่พี่น้อง สามตัวเลยครับนี่ ครับ สามตัวเลย ครับผม มันหมานมันหมานพี่น้องมันหมาน ข้างบนก็มีนะครับเด้อ โอ้ยย้อนแสงแล้วพี่น้องเอ้ย แนวไปเห็นแน่แล้วครับ นี่ครับ นี่ครับ ครับ ครับผม นี่ครับ สองตัวสองตัว ครับพี่น้อง สามตัวแล้วครับ นี่ครับ ทายแน่ว่าทายแน่กะ จะว่ากันเด้อครับเด้อ บรรยากาศมันบ่มีแดดครับ มันครึ้ม ก็ต้องทายแน่ว่าทายแน่ธรรมดาครับ ครับสามตัวมันมันนะพี่น้องหลายอยู่ครับต้น ครับ อยู่ข้างบนก็มีนะครับพี่น้อง เดี๋ยว ขออนุญาตเอาก่อนครับมัน ย้อนแสง ใหม่ก่อนครับเอาใหม่ก่อนพี่น้อง อยู่ต่ำๆครับฝนก็ตกด้วยนี่ ทายแน่บ่ทายแน่ล่ะครับเดี๋ยว ได้หลายได้หน่อยสรุปอยู่บ้านเด้อครับเด้อ นี่ครับนี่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 พี่น้อง นี่ครับอีกอยู่นี่อีกข้างบนอีกครับ เห็นบ่บุ โอ้สองตัวตัวนี้ สามครับ สี่ครับ โอ้นี่เห็นแล้วนี่โอ้ย หมุนเร็วครับขนาด นี่ครับนี่ครับ หลายคู่อยู่ครับ ครับใส่ครับใส่ เอาละครับผมพี่น้องฝนตกครับ ผมมัน บ่ได้ไทย หลายเด้อครับเด้อฝนมันตก ฝนตกบ่หยุดเลยครับเพิ่งมาหอดนี่ละ ฝนตกเปียกก็เลยครับ ไทยแน่บ่ไทยแน่นะครับผม ฝนก็ตกแห้ง นี่ก็ได้มาอัน หลายเติบอยู่ครับ นี่ครับอยู่ใน สองถังครับ อันนี้ก็ นี่ครับผลงานมือนี้ ฝนกระตกนิดโอ้ยพี่น้องเลย นะครับเอาในถุงออกตอนนี้ถุงเขียว ได้มาสรุปว่ารถครับ เฮ็ดจังได๋ล่ะฝนมันตกเนาะมันถ่ายบ่ได้ ต้องขอโทษขออภัยหลายๆครับผม ไปแล้ว โอ้ได้หลายได้พี่น้องนี่ คุณนะครับ โอ้ โอ้ ครับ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  เต็มนะครับ พูดอ่ะ สุดยอดแล้วครับสุดยอด มันคักมันแง่วันนี้ครับ ก็สิบ่ได้นับให้เบิ่งนะครับมันหลาย มันหลายแห้ง นี่ครับโต โค้ง เดี๋ยว หาตัวโค้งให้เบิ่งครับ ครับซุ่ม ซุ่มโค้ง ตัวใหญ่ๆครับผม มันหลายครับมือนี้ ไปไกลครับมื้อนี้ ฝนก็ตก ฝนบ่ตกก็สิไคแหน่อยู่พี่น้อง มัน แดดบ่ออกครับมื้อนี้ฟ้ามันครึ้ม ฟ้ามันครึ้มฝนตกครับ หลายแห้งพี่น้องเอ้ยแต่สอนครับ ขอบคุณนะครับผม ชมกันอีกรอบครับ ฝนตกหนาวพี่น้องไปหาอาบน้ำนะครับกัน ผมก็จะ ขอจบคลิปแต่ไอ้เพียงส่ำนี้นะครับเด้อ ฝนมันตกครับหนาว ไปหาอาบน้ำแล้วครับผม มาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อกดกระดิ่งแจ้งเตือนครับเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆครับผม สวัสดีครับ